สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ วันนี้เราจะมา รดโคนนะครับทุเรียน นะครับไม่ออกดอก นะฮะวิธีการ
น้องกินข้าวจะคนมันบ่
ยี่สิบ ยัง เดี๋ยววันนี้ต้องเลี้ยงข้าวยายอึ่งแล้วนี่
โอ้ยขอให้ไปกินสวยเลย
รังรังกลับไปไป นั่นนะ เราก็จะลด
แฟนในแพนด้าเนาะ
เราก็จะลดอย่างนี้นะครับ
อ่ะ
ไหนบอกว่ามันเบื่อกันแล้วนี่
บอตอนนี้
นะครับ
มันย่างมาหันเลยแค่ไปจีบจีบก็ยังบ่ติดเลย อันส่วนปากดังอันปากดังที่ไล่ไล่แล้วบ่ได้
ห่วย
สิบ
หมาเนาะปานนี้สิไปไปว่าอันเปรียบเทียบใส่กับผู้เขาเอาให้
ศูนย์สี่สิบนะครับผสม หินภูเขาไฟนะครับ
ยิ่งชัวจังสั่นยิ่งชัวจังซี่สินะเนาะ
เฮ้ย นอกๆก็ได้ไม่ต้องก้มขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวสิ
ที่มี mark ไว้นะครับ mark ถุงไว้เนี่ย
ว่าทำอาจารย์แค่มึงมัน
อ้าวไม่ตอกไม่
ว่าอยู่มันใส่เจ้า
ไม่พอต้นไม่ นะครับ
จะมาเห็นเห็นบ่มักมันยังเอานางเต็งขี้ดินไว้อยู่มันยังว่าอยากให้เขาไกลเลยเหรอ
ครับ เอาเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะ วิธีการนะฮะ
อ้าว
แพนด้า
น้อง
อันเฮาเห็นดีเห็นงามอยู่นะบ่
บ่มัก อ่ะแพนด้าบ่มักซะแล้ว
เพิ่นบ่มัก
แพนด้ามักมักไล่ไล่
เทใส่บัว
ไล่ก็กี่ไล่
มันจะมีเศษ
เอาแบบเอาแบบ
เศษก็เททิ้งเลยก็ได้นะ
ห่วย เบิ่งเขาประมูลเบิ่งเขาประมูลมาทหารอยู่วัน
ห่วยเก้าหมื่นบ่พี่เอก
เก้าหมื่นห้า
ว้ายเก้าหมื่นห้า
ต้นนั้นเก้าหมื่นโอ้ยตาย
ตัวตัวเดียวแหละที่ได้เยอะสุด
อืม
เออเนาะค่ะ
ตัวอื่นตัวละหมื่นสูงสุดสองหมื่น
เนี่ยมาเป็นถุงๆนะครับถุงละถุงละขีด ถุงละขีด
เมื่อกี้หลังมันตัวใหญ่ดีเด้นะ
นี่อันนี้เป็นสิบสาม
ตัวใหญ่ดี
ศูนย์
โอ้โอ้โอ้ มือไม้อ่อน
สามสิบหก
มือไม้อ่อนเร็ว
มือไม้อ่อนเสร็จแล้วนะนะครับวันนี้ได้ร้านมาช่วยนะครับนี่
อยู่น้ำได้กันหนาว
มือไม้อ่อนไปแล้วหนึ่งครับ
นี่ ครับผม อ่าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ